เกิดขึ้นจริงเป็นไปได้และก็เป็นไปแล้วครับคุณผู้ชมครับล่าสุดดีใจมากๆกับสาวไทยเราที่ฝ่าวิกฤตอยู่ยาวเนชั่นลีกไปต่อกันยาวๆและก็เขี่ยเกาหลีตกชั้นไปในทันทีซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสถิติการแข่งขันของสาวไทยเราครับและก็คอมเมนต์ของต่างชาติคอมเมนต์จากทั่วโลกเรียกว่าตะลึงกับสถิติดีเกินคาดโดยเฉพาะอัจราพรคงยศมาจริงๆครับสุดยอดยอดเยี่ยมกระเทียมดองอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตนซึ่งเกมนี้อัจราพรเนี่ยก็เป็น top score ครับอย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้ไม่มีผิดเลยแต่เรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นติดตามกันยาวๆในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้เราก็เรียกว่าเฮกันทั้งประเทศแล้วครับกับสาวไทยเราที่ล่าสุดนั้นได้อยู่ต่อเนชั่นลีกในปีหน้านะครับเรียกว่าอยู่ยาวกันเลยทีเดียวไม่ตกชั้นหลังจากเกมล่าสุดไปแพ้ทีมชาติแคนาดาสองต่อสามเซตแล้วเป็นการแพ้แบบที่เราสู้ได้สนิทใจจริงๆนะครับในเกมนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นแค่สาวไทยเราที่ลุ้นอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเป็นฝั่งเกาหลีที่เขาก็ลุ้นแบบใจจดใจจ่อคือเกาหลีเนี่ยก่อนที่จะแข่งกับแคนาดาเราเองก็เป็นอันดับสุดท้ายของตารางนะครับพอด้วยเรื่องของผลการแข่งขันด้วยเรื่องของคะแนนเนี่ยเราไปแพ้ฝั่งเกาหลีซึ่งก็มีอยู่สองเงื่อนไขนะครับก่อนที่เราจะแข่งขันก็คือลุ้นให้เกาหลีนั้นแพ้ฝรั่งเศสแล้วเขาก็แพ้จริงๆและก็อีกเงื่อนไขหนึ่งคือลุ้นให้สาวไทยเราได้แต้มจากเกมแคนาดาซึ่งถือว่าเป็นเรื่องยากสุดๆเพราะฝั่งของแคนาดาเองเพิ่งเอาชนะอเมริกามาสามต่อสองเซตแต่มันก็มีข้อดีอยู่นะครับเพราะการเล่นห้าเซตของแคนาดานั้นเหมือนจะล้าเหมือนจะผิดฟอร์มไปนิดนึงประกอบกับสาวไทยเราใจสู้โดยเฉพาะอัจราพรคงยศครับที่มีความมั่นใจเรียก confidence กลับมาทุบแบบจุกๆให้สาวไทยเราเนี่ยแพ้ไปสองต่อสามโดยเซตแรกครับเราก็ชนะได้ก่อนนะยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ดโอ้โหเซตนั้นเหมือนสร้างความฮึกเหิมให้กับเราแล้วโค้ชออสเอ่ยผู้เล่นหลายต่อหลายคนเอ่ยมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับหวังที่จะล้มแคนาดาให้ได้แต่ว่าเซตที่สอง เราก็เล่นดีนะได้มาถึงยี่สิบสามคะแนนแต่ว่าแคนาดาก็มาพลิกชนะเราได้ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามนะครับส่วนเซตที่สามนั้นเป็นแคนาดาครับที่สามารถเอาชนะเราไปได้สามสิบต่อยี่สิบแปดดูความใจสู้ของสาวไทยเรานะครับคือต้องดิวแต้มกันเนี่ยถึงสามสิบแต้มนะกว่าจะเป็นแคนาดาที่ชนะและก็เกือบเป็นสาวไทยเราที่เกือบทำได้หลายต่อหลายครั้งซึ่งก็ต้องลุ้นกันต่อในเซตสุดท้ายเซตที่สี่นะครับเป็นเซตสุดท้ายที่กินใจสาวไทยเราเหลือเกินถ้าเกิดเราแพ้เราจะตกชั้นในทันทีแต่ถ้าเกิดเราชนะเราจะผ่านเข้าไปเล่นเนชั่นลีกต่อในปีหน้านะครับแล้วก็เป็นแบบนั้นจริงๆในเซตที่สี่เนี่ยเราเริ่มต้นมาดีมากนะครับผู้เล่นหลายคนก็มีความเด็ดขาดมีความใจสู้และก็เอาชนะไปยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามคะแนนโอ้โหเซตนี้ขนลุกกันแบบทั้งประเทศฝรั่งหนึ่งกับตะลึงว่าสาวไทยเราทำได้ยังไงนะครับแล้วพอเซตที่ห้าเนี่ย ความมั่นใจของเรามีนะและก็เกือบชนะได้เหมือนกันแต่ก็หยุดอยู่ที่ สิบสาม คะแนนนะครับเป็นแคนาดาที่สามารถเอาชนะเราไปได้ สิบห้าต่อ สิบสาม แต้มทำให้สกอร์รวมทั้งหมดเนี่ยเราแพ้ไป สองต่อ สาม แต่ก็ดีพออยู่ยาวในเนชั่นลีกต่อไปส่งเกาหลีตกชั้นไปในทันทีซึ่งเกมนี้ผู้เล่นทำแต้มสูงที่สุดครับเป็นอัจฉราพรคงยศ key player ตัวใหม่ของเรามาถูกที่ถูกเวลาถูกเกมเหลือเกินทำไปทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเจ็ดคะแนนครับจากการโจมตี ยี่สิบหก จากการเสิร์ฟ เอส หนึ่ง เปอร์เซ็นต์การโจมตีสูงถึง ยี่สิบจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ก่อนหน้านี้ทั้งสามสัปดาห์เนี่ยอัจฉราพรไม่มาแม้แต่เกมเดียวเลยสัปดาห์แรกก็ไม่มาสัปดาห์สองก็ไม่มาสัปดาห์ที่สามก็ยังไม่มาครับมาในสองเกมสุดท้ายเกมที่เราเจอกับทีมชาติโดมินิกันที่เป็น top score แล้วก็มาเจอกับทีมชาติแคนาดาอัจฉราพรก็เลยเรียกความมั่นใจมากขึ้นอย่างที่ผมวิเคราะห์ไปในเกมที่เจอกับโดมินิกันครับพออัจฉราพรมีความมั่นใจแล้วเนี่ยเกมเจอกับแคนาดาเรามีลุ้นจริงๆก็เป็นแบบนี้นะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยขาดเพียงแค่อย่างเดียวก็คือความมั่นใจเพราะฝีไม้ลายมือเนี่ยก็ดีอยู่แล้วอย่างที่เห็นเลยครับเป็น top score ของทีมไทยยี่สิบเจ็ดคะแนนส่วนฝั่งของพิมพิชยาก๊กรัมครับเกมนี้ก็ดุเดือดดุดันไม่แพ้กันกดไปจุกๆยี่สิบสามคะแนนและยังมีอีกคนหนึ่ง middle block ของไทยเราครับทัดดาวนึกแจ้งกดไปอีกสิบห้าคะแนนครับจากการโจมตีสิบสามจากการบล็อกสองยังมีศศิภาพรจันทวิสูตรเกมนี้ลงเล่นและก็ฟอร์มโดดเด่นนะครับกดไปแปดคะแนนจากการโจมตีหกจากการบล็อกสองคะแนนรวมไปถึงน้องกัญญารัตน์ middle block ที่ทำไปอีกห้าแต้มกับตำแหน่งบอลเร็วและที่ทึ่งไปกว่านั้นครับพรพันธ์เกิดปราดเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับเกมนี้เนี่ยทำไปได้ถึงสี่คะแนนจากการบล็อกสองจากการเสิร์ฟสองโอ้โหพรพันธ์ก็โดดเด่นกว่าทุกเกมเหมือนกันนะครับรวมไปถึงน้องวริศราศรีทาเลิศที่ทำไปอีกสี่คะแนนน้องธนัชชาสุขสดทำไปอีกสี่คะแนนครับจากการโจมตีทั้งหมดด้วยการทำเปอร์เซ็นต์การโจมตีเนี่ยสูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ยังมีน้องวิมลรัตน์ธนพันธ์ตำแหน่ง middle block ที่ทำไปอีกสี่คะแนนครับจากการโจมตีสามจากการบล็อกอีกหนึ่งก็เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยฟอร์มแจ่มกันทั้งนั้นเลยซึ่งก็ต้องยอมรับหัวจิตหัวใจนะครับว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมส่วนฝั่งของแคนาดาครับก็มีจอห์นสันทำไปยี่สิบห้าคะแนนแม็กลีโอก็ทำไปสิบเก้าคะแนนและก็มิโตวิชทำไปสิบสามคะแนนแต่ว่าพอมามองสถิติภาพรวมตลอดทั้งเกมแล้วผู้เล่นทำแต้มสูงที่สุดนั้นก็เป็นอัจฉราพรคงยศที่ top score ในเกมนี้นะครับทำไปยี่สิบเจ็ดคะแนนแซงทุกสถิติของแคนาดาได้เลยแล้วหลังจบเกมนะครับสถิติมุมมองต่างๆเนี่ยกลายเป็นว่าสาวไทยเรามีเกมรุกที่เด็ดขาดกว่าแคนาดามากๆนะครับมากเกือบยี่สิบคะแนนเลยโดยเกมรุกที่เราทำได้นะครับเราทำได้ถึงแปดสิบสี่คะแนนแคนาดาทำได้เพียงหกสิบหกคะแนนเท่านั้นส่วนเกมการบล็อกครับเราแพ้แคนาดานะแคนาดาสิบสี่เราเจ็ดเกมการเสิร์ฟครับเราได้สามแคนาดาได้หกและก็แต้มจากความผิดพลาดนั้นแคนาดาได้ยี่สิบสี่เราได้ยี่สิบแต่ว่าแต้มรวมทั้งหมดเราสามารถเอาชนะแคนาดาได้หนึ่งร้อยสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยสิบคะแนนส่วนฝั่งของสถิติ match skill ครับกลายเป็นว่าการขุดบอลสาวไทยเราก็ทำได้มากกว่าหนึ่งร้อยสิบหกครั้งแคนาดาทำได้เพียง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครั้ง แต่ว่าในส่วนของการ reception เนี่ยแคนาดาได้เพียง หนึ่งร้อยแปด เราได้ หนึ่งร้อยสาม นะครับ และก็การเซตเรามากกว่า สองร้อยเก้า ต่อ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นี่ก็คือสถิติของสาวไทยเราในเกมที่พบกับทีมชาติแคนาดา ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ากินใจดีเดือดดีเกินคาดหักทุกปากกาเซียนเลย ไม่ใช่เพียงแค่เราแหละที่ดีใจแต่ว่าฝรั่งเนี่ยก็ดีใจเช่นเดียวกัน รวมไปถึงทางเกาหลีครับ ออกมาร้องกันระนาวเลยนะว่าโอ้โห นี่เราตกชั้นแล้วหรอ ฉันเสียใจจริงๆนะ แล้วไทยทำได้ยังไงที่ได้สองเซตจากทีมชาติแคนาดา ทางที่เพิ่ง top form เอาชนะทีมชาติสหรัฐอเมริกามาได้ และพอมาเปิดตารางคะแนนดูแล้วครับ ก็กินใจจริงๆ เพราะว่าล่าสุดนั้น ไทยเราอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางครับ แข่งไป สิบสอง เกมชนะ หนึ่ง เกม แพ้ไปทั้งหมด สิบเอ็ด เกม แต่ก็ยังดีพอที่จะอยู่ยาวในเนชั่นลีกครับ เก็บไปทั้งหมด หก คะแนนนะแต้ม set rate เนี่ยเราก็เหนือกว่า แต้ม point rate เราก็เหนือกว่า โดยสถิติของสาวไทยเราตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ก็ชนะไป หนึ่ง เกมนะครับ ชนะฝรั่งเศส สามต่อหนึ่ง เซต แพ้ สองต่อสาม ทั้งหมด สาม เกมนะครับ แพ้ หนึ่งต่อสาม ทั้งหมด สอง เกม และก็แพ้ สามต่อศูนย์ ทั้งหมด หก เกม ส่วนฝั่งของเกาหลีเองนะครับ เท่ากับเราเลยทุกอย่าง แต่ว่าแต้มเนี่ยน้อยกว่าเรา หนึ่ง คะแนน เพราะว่าเกาหลีนั้นแข่งไปทั้งหมด สิบสอง เกมครับ ชนะ หนึ่ง แพ้ไป สิบเอ็ด ประกอบกับการชนะของเขาเนี่ยเป็นการชนะ สามต่อสอง ครับ และก็ชนะแคนาดาได้ ส่วนเราเนี่ยชนะ สามหนึ่ง มันเหนือกว่ากันตรงนี้ ส่วนแมตช์อื่นๆก็การแพ้ สองต่อสาม เนี่ย สาม เกม การแพ้ หนึ่งต่อสาม สอง เกม แล้วก็การแพ้ ศูนย์ต่อสาม หก เกม เท่ากับสาวไทยเราทุกอย่าง การที่เราชนะฝรั่งเศสได้คือมันมันยืนยาวมาถึงการรอดตกชั้นเลย หรือว่าทางฝั่งแคนาดาเองนะครับ พวกเขาก็อยู่อันดับที่ สิบหก ของตารางนะ แข่งไป สิบสอง เกมครับ มีอยู่ สิบ คะแนนจากการชนะ สาม แพ้ไป เก้า ซึ่งแมตช์ที่เขาโดดเด่นที่สุดเนี่ยก็เป็นการชนะฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับ สามต่อสอง ที่แบบว่าพลิกแซงหืดขึ้นคอหนีตายกันเดือดเลยทีเดียว ถามว่าชื่นใจไหมก็เรียกว่าชื่นใจสุดๆที่สาวไทยเรารอดแบบนี้ ปีหน้ายังได้ดูสาวไทยเราอยู่ต่อนะครับ และก็ยังจะได้ลุ้นว่าจะตกชั้นหรือไม่ เพราะเกาหลีตกไปแล้วเนี่ยทีมที่ดูจะเป็นรองและก็มีโอกาสตกชั้นก็ยังเป็นสาวไทยเรานะ ถ้าเกิดว่ายังไม่เรียกฟอร์มเก่งยังไม่เค้นฟอร์มเก่งออกมา พอเราเอาจริงๆเราจัดหนักจัดเต็มวางแผนมาดีๆใจสู้เนี่ยเราก็สู้ได้เกือบทุกทีมนะ ไม่ว่าจะเป็นโดมินิกัน ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติแคนาดา หรือแม้แต่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเราก็พอยืนปักหลักสู้ได้ ก็ถือว่าโล่งอกไปอีกหนึ่งปีสำหรับการแข่งขันเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ส่วนอันดับที่หนึ่งของตารางนะครับ เรามาดูกันหน่อย ก็เป็นทีมที่แชมป์เก่าทีมชาติอิตาลีที่แข่งมา สิบสอง เกมไม่แพ้ใครเลยครับ ชนะรวดทั้ง สิบสอง เกม กับสถิติการชนะ สามต่อศูนย์ แปด เกม การชนะ สามต่อหนึ่ง เนี่ย หนึ่ง เกม แล้วก็การชนะ สามต่อสอง สาม เกม เก็บไปทั้งหมด สามสิบสาม คะแนน และก็มีแต้ม set rate ห้า จุดหนึ่งสี่สอง คือเยอะมากนะครับส่วนอันดับสองครับเป็นทีมชาติบราซิลที่แข่งไปสิบสองเกมชนะสิบเอ็ดแพ้ไปเพียงแค่หนึ่งเกมเท่านั้นก็เก็บไปทั้งหมดสามสิบเอ็ดคะแนนส่วนอันดับที่สามครับไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นโซนเอเชียทีมชาติญี่ปุ่นครับเหนือจีนอีกนะสำหรับการแข่งขันปีนี้ญี่ปุ่นเนี่ยแข่งไปสิบสองเกมครับชนะไปเก้าแพ้ไปสามเกมก็เก็บไปยี่สิบเจ็ดคะแนนส่วนฝั่งของอันดับสี่เนี่ยเป็นโปแลนด์ครับแข่งไปสิบสองชนะเก้าแพ้ไปสามเก็บไปทั้งหมดยี่สิบเจ็ดเท่ากับญี่ปุ่นแต่ว่าแต้ม set rate เนี่ยญี่ปุ่นมากกว่า สองจุดห้าศูนย์ศูนย์ ส่วนโปแลนด์เนี่ย สองจุดศูนย์หกหก เท่านั้นส่วนอันดับห้าครับก็เป็นตุรกีที่แข่งไปสิบสองเนี่ยชนะแปดแพ้ไปสี่เก็บไปยี่สิบสามคะแนนอันดับหกก็เป็นจีนครับที่ยังต้องลุ้นกับแมตช์สหรัฐอเมริกาตอนนี้จีนเนี่ยมีอยู่ยี่สิบสองคะแนนแต่ว่าการันตีการเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไปแล้วส่วนอันดับเจ็ดครับเป็นเยอรมนีที่แข่งไปทั้งหมดเนี่ยสิบสองเกมชนะเจ็ดแพ้ไปห้ามีอยู่ยี่สิบสามคะแนนและก็อันดับที่แปดเป็นสหรัฐอเมริกาแข่งไปทั้งหมดสิบเอ็ดเกมนะครับชนะไปเจ็ดแพ้ไปสี่เก็บไปสิบเก้าคะแนนซึ่งก็การันตีไปที่เรียบร้อยกับทีมที่ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายหรือว่ารอบ final ของเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็มีอิตาลีบราซิลญี่ปุ่นโปแลนด์ตุรกีจีนเยอรมันและก็สหรัฐอเมริกาซึ่งก็มาลุ้นกันต่อว่าใครจะสามารถคว้าแชมป์ไปได้ปีนี้เนี่ยอิตาลีก็มาแรงญี่ปุ่นก็มาแรงรวมไปถึงบราซิลกับโปแลนด์ก็มาแบบดีเดือดเช่นเดียวกันส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งกับสถิติส่วนตัวนะครับเรียกว่า best score หลังจากจบการแข่งขันเนชั่นลีกเนี่ยกลายเป็นพิมพิชยาที่คว้าอันดับแปดมาครองได้สำเร็จด้วยการทำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดคะแนนนะครับแซงทางฝั่งของโยชิโนะซาโตะเพื่อนร่วมทีมในลีกของญี่ปุ่นเนี่ยหนึ่งคะแนนด้วยกันซึ่งเป็นเพียงคนเดียวที่โดดเด่นขึ้นมานะครับและก็ยังมีสถิติอย่างการเซตเป็นบอลพันนะครับที่คว้าอันดับห้ามาครองได้ด้วยการเซตไปทั้งหมดสามร้อยสิบเอ็ดครั้งผิดพลาดเพียงแค่หกครั้งเท่านั้นแล้วการเซตตลอดทั้งสามสัปดาห์เนี่ยหกร้อยหกสิบเก้าครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์สำเร็จครับ สามสิบเอ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าอยู่ในเบอร์ต้นๆของโลกกันแล้วในตอนนี้และก็สถิติการขุดบอลปิยนุชแป้นน้อยนั้นอยู่อันดับที่สิบห้าของโลกนะครับทำไปแปดสิบแปดครั้งรวมไปถึงสถิติการผ่านบอลยอดเยี่ยมก็เป็นปิยนุชครับที่อยู่อันดับที่ห้าของตารางทำไปทั้งหมดเนี่ยสำเร็จทั้งหมดหกสิบห้าครั้งกับการผ่านบอลแต่ที่พีคที่สุดนั้นก็เป็นคอมเมนต์จากฟากฝั่งยุโรปก็ต้องบอกเลยว่าชื่นชมไทยเรามากกับความใจสู้กับความฮึกเหิมนะครับโดยที่มีบางคอมเมนต์เนี่ยถึงกับบอกว่าโอ้โหฉันภูมิใจในตัวคุณมากยินดีด้วยกับสาวไทยคุณเป็นลูกสาวของฉันจริงๆและคุณทำได้อย่างน่าประทับใจกับเกมนี้ที่สามารถอยู่ต่อในเนชั่นลีกปีหน้ารอดตกชั้นไปในทันทีหรือว่ายังมีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับบอกว่าบอกเลยว่าเนชั่นลีกเนี่ยจะขาดทีมชาติไทยไม่ได้เลยที่เป็นสีสันของวอลเลย์บอลและก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวไทยทุกคนกับการเล่นทัวร์นาเมนต์นี้มีอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่ารักคุณประเทศไทยจากอินโดนีเซียซึ่งมีอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่ผมชอบมากเขาบอกว่านับถือสภาพจิตใจของวอลเลย์บอลสาวไทยทีมชาติไทยชุดนี้จริงๆเป็นทีมที่ตกชั้นไปแล้ว เก้าสิบ เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ปาฏิหาริย์ก็มีจนได้ต้องการเพียงแค่หนึ่งคะแนนเพื่อความอยู่รอดแล้วพวกเธอก็ทำได้จริงๆซึ่งยังมีต่อนะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่ายินดีกับทั้งสองทีมด้วยแคนาดาและก็ไทยเนี่ยได้รับสิ่งที่พวกเขาต้องการจากแมตช์นี้เล่นได้ดีทั้งสองฝ่ายนี่แหละวอลเลย์บอลที่ดีที่สุดของการแข่งขันหรือว่าอีกคอมเมนต์หนึ่งครับก็มีแบบเยาะเย้ยเกาหลีนะบอกว่ายินดีต้อนรับกลับบ้านจากเกาหลีสู่ เอ วี ซี Nation League ลาก่อนโคเรียพวกคุณต้องพัฒนามากกว่านี้ถ้าหากจะอยู่ต่อกับเกมระดับโลกเนี่ยแหละครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะแต่ว่าจะมีอีกหลายคอมเมนต์เลยที่ผมจะนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันไม่ว่าจะเป็นอาเซียนหรือว่าคอมเมนต์จากทางฝากฝั่งยุโรปอเมริกาเขาก็พูดถึงสาวไทยเราเช่นเดียวกันการที่เราอยู่ต่อได้เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ดวงเพียงอย่างเดียวครับแต่ว่าเป็นฝีมือเป็นความฮึกเหิมเป็นความใจสู้เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่หล่อหลอมรวมกันมาเบียดแคนาดาได้สองเซตเก็บได้หนึ่งคะแนนการันตีกันอยู่ต่อในเนชั่นลีกและในส่วนของคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้หากคุณผู้ชมชอบเรื่องราวเกี่ยวกับสาวไทยเราก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย